เสาเนี่ยมีมีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ช่วยได้เยอะเลยครับ ถ้าไม่มีเสาเนี่ยป่านนี้ก็คงจะไม่รอดแล้วก็ได้นะครับ แต่นี้ตั้งขึ้นมาสวยเลยฮะ ลายสวยด้วย
ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นยอดไม้ด่างแต่ละสายพันธุ์นะครับ ด่างสวยมาก เห็นไหมครับ
เนี่ยสภาพสวยนะครับ ปักชำแล้วก็อบไว้ในถุง แบบที่อาจารย์สอนเลยนะครับ
สวัสดีครับ Baansuanidea นะครับ วันนี้ก็จะมาทำงานส่งการบ้านนะครับ ของอาจารย์ธนรัตน์นะครับ พอดีได้ไปอบรมไม้ด่าง ที่บ้านอาจารย์นะครับ ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี เสร็จแล้วอาจารย์ก็ให้การบ้านเรียกเป็นการบ้านนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นยอดไม้ด่างแต่ละสายพันธุ์นะครับ อาจารย์ให้มาทำการเสียบยอด นะครับ แล้วก็อบ แล้วก็ส่งการบ้านภายในหนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ขั้นตอน การทำจะเป็นยังไง เตรียมอะไรบ้างนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็มี เสาที่เป็นพลาสติกนะครับ ที่ใช้สำหรับมัดกับลูกโป่ง ปูนแดงครับ แล้วก็ ถุงพลาสติก สเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ ไว้ทำความสะอาดมือ แล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำเปล่าครับ ไว้ฉีดเพิ่มความชุ่มชื้น กระถางเก้าใบครับ เหลือเฟือ อันนี้ดินเดิมเหลือของเรามาประมาณสัก ครึ่งถุงนะครับ แต่น่าจะพอเดี๋ยวผสมกับกาบมะพร้าวสับครับ มัดเองแน่น <laughs> เอาเอาเอาให้เหมือนถุงแกงเลย เอาให้พอง พ่อค้าเก่าครับ ซื้อปูนแดงก็คือเน้นที่เป็นแบบเนื้อประมาณนี้นะครับ อย่าไปซื้อที่เขาผสมน้ำแล้วนะครับ ตัวนั้นก็คือเราเก็บได้ไม่ค่อยนาน หรือบางทีจะใช้ทีมันก็เจือจาง แบบนี้ดีกว่า ด่างสวยมาก เห็นไหมครับ นี่เลยอย่างสวย จดชื่อมาหมดแล้วครับ แต่เผอิญว่า ไม่ได้ถ่ายรูปตอนที่แบบว่าเราตัดมาแต่ละต้นใส่ไว้ในถุง ก็เลยรวมกันมาแบบนี้นะครับ ไม้ด่างที่อาจารย์เขาให้มาเป็นการบ้านเนี่ย ที่ว่าตัดยอด แล้วก็ ให้ผู้อบรม มาทดลอง ทดลองปักชำนะครับ ปักชำแล้วก็เข้าถุงอบ เป็นการฝึก การขยายพันธุ์หรือการ เพิ่มจำนวนของไม้ด่างเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับ จำยังจำชื่อไม่ได้ครับตัวนี้ สวยมาก ลองตัดนิ่มๆดีกว่า ถ้าดึงแรงเดี๋ยวจะ นี่ครับ ตัดออกแล้ว เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการปักลงไปในดินนะครับ ในดินชำ ตรงนี้เราก็เดี๋ยว เริ่มใหม่นะครับ เริ่มตัดเฉียงขึ้นมานิดนึง เฉียงขึ้นครับ เฉียงขึ้น เพื่อตัดเอาตรงที่ช้ำออกนะครับ จากแรงกดของกรรไกร ตอนที่ตัดยอดมาตอนแรก เสร็จแล้วก็ตัดให้ตรงประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเริ่มทาปูนแดง เราทำไปถึงจนถึงต้นสุดท้าย ต้นแรกก็จะแห้งพอดี ส่วนใบด่างก็จะประมาณนี้นะครับ ใบด่างสวยๆเลยนะครับ สีนี้สวยมาก ครับ เนี่ย สวย เราต้นมาประมาณนี้ บอกรอดสูง สวยมาก ต้นนี้ก็สวยครับ ต้นนี้ด่างสวยมาก ด่างเยอะครับ เดียวกัน ต้นเดียวกัน เป็นอันเสร็จขั้นตอนทาปูนแดงครับ เตรียมดินใส่กระถางนะครับ เตรียมที่จะ ปักชำเชือกฟาง เชือกฟางที่จะใช้มัดลำต้นให้ให้ติดกับเสาพลาสติก เชือกฟางนะครับ ได้มาแล้วเรียบร้อย เตรียมดินมันก็จะมีฝุ่นมีละอองของฝุ่นดินอยู่นะครับ ก็ปิดจมูกให้เรียบร้อย เดี๋ยวใช้ตัวกาบมะพร้าวสับรองกันดินร่วงลงกระถางนะครับ กระถางมีรูด้านล่าง นี่นะครับ สเปรย์แอลกอฮอล์ ฉีดล้างมือก่อน ป้องกันเชื้อโรคครับ อาจารย์ว่าบางที ไอ้ไอ้สิ่งที่เรามองไม่เห็นก็อย่าคิดว่ามันไม่มีนะครับ เดี๋ยวมีเชื้อโรคเดี๋ยวต้นไม้เราจะติดเชื้อนะครับ โอกาสที่จะ เน่าตายมีสูงนะครับ ถ้าติดเชื้อเราก็ป้องกันไว้ก่อนดีที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆนะครับ อย่างไวเลย ตัวดินก็เป็นดินที่ผสมแล้วนะครับ แค่ประมาณคอกระถางก็พอนะครับ ต่อไปก็เริ่มจากต้นแรกเลยครับ ก็คือต้นนี้ อันนี้ปูนก็แห้งแล้วนะครับ แห้งเปลี่ยนสีแล้ว ก็เดี๋ยวเราปักลงไปให้มันเลยตรงข้อนะครับ ข้อจะมีข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สอง ปักลงไปให้เลยข้อเลยครับ ครับ ตรงนี้ ประมาณนี้เลย ต้นที่สี่นี่เป็นยอดนะครับ ความมั่นใจก็ไม่มั่นใจว่าจะรอดนะครับ แต่ก็ต้องลองดูครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอน การปักชำลงกระถาง นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการ ปักไม้ค้ำนะครับ แล้วก็รดน้ำแล้วก็ใส่ถุงอบครับ
สวัสดีครับ Baansuanidea นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตนะครับ หลังจากที่ ผมไปอบรมนะครับ ไม้ด่างกับเพจมหัศจรรย์สีสันพันไม้ด่างที่บางใหญ่นนทบุรีมานะครับ ทางอาจารย์เนี่ยให้การบ้านมาทำที่บ้านแล้วก็ครบหนึ่งเดือน ให้ส่งการบ้านให้ด้วยนะครับ การบ้านที่อาจารย์ให้มาก็คือเป็นการปักชำนะครับ ยอดไม้ด่างที่อาจารย์ให้มาเนี่ยก็ประมาณ สิบสี่ ยอดนะครับ ทั้งหมด จะอัปเดตให้ดูทีละต้นนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ต้นแรกก็ทิ้งใบไปพอสมควรครับ ทิ้งใบไป สามสี่ ใบเลยนะครับ แต่ก็ยังดูสดชื่นอยู่ เนี่ยสภาพสวยนะครับ ปักชำแล้วก็อบไว้ในถุง แบบที่อาจารย์สอนเลยนะครับ อันนี้เจ็ดวันนะครับ ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองก็ประมาณนี้ ต้นนี้ไม่ค่อยทิ้งใบเลยครับ แต่มีใบด้านล่างๆเริ่มจะ เปลี่ยนสีนะครับ อีกไม่นานคงจะเปลี่ยนคงจะทิ้งใบ ก็ต้นที่สามครับ ต้นที่สามเป็นต้นนี้ นะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกัน ไม่ทิ้งใบนะครับ ต้นนี้ไม่ทิ้งใบเลย ใบข้างล่างไม่เปลี่ยนสีด้วย ต้นที่สี่ ต้นที่สี่ทิ้งใบเยอะครับ สี่ห้าใบ นะครับ แต่ใบข้างบนก็ยังสวยอยู่ นะครับ ต้นที่ห้า ประมาณนี้ครับ ก็ไม่ค่อยทิ้งใบครับ ต้นนี้ ยังสดใสอยู่ สดชื่นอยู่ ต้นที่หก ต้นนี้ที่บอกว่า ได้มาเป็นไม้ยอดนะครับ คิดว่าอาจจะเลี้ยงไม่รอด หรือปักชำแล้วไม่รอดนะครับ แต่ว่าดูแล้วก็ยัง สภาพยังโอเคดีอยู่ครับ ต้นที่เจ็ดต้นนี้ ต้นที่เจ็ดต้นนี้ยังไม่ทิ้งใบเลยนะครับ ครับ ต้นที่แปด ไม่ทิ้งใบเหมือนกันครับต้นนี้ ยังสดอยู่ครับ ต้นนี้ต้นที่เก้าครับ แต่ต้นนี้เป็นต้นที่ลองทดลองตัดแล้วก็ชำที่บ้านอาจารย์เลยนะครับ แล้วก็ใส่ถุงอบมาแบบนี้เลยนะครับ ก็ยังโอเคดีครับ ต้นที่สิบ ต้นที่สิบ อ่า นี่ครับ ต้นที่สิบก็ไม่ทิ้งใบ ยังได้อยู่ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปยังได้อยู่ครับ ต้นที่สิบเอ็ด แต่ว่ายอดเนี่ยทิ้งใบเยอะนะครับ ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาถึงบนเลย นี่ครับข้างบน ก็ยังได้อยู่ครับ สิบสอง ต้นนี้ ต้นนี้มีดอกนะครับ ต้นนี้ทิ้งใบไปแล้วก็มีดอกออกมาใหม่ด้วย นี่ครับ มีดอกมาใหม่ด้วย ยังได้อยู่ครับ ทิ้งใบแต่ยังดูสดชื่นอยู่ ตอนแรกต้นนี้คอตกเลย สองยอดตรงเนี้ย คอตกเหี่ยว เพราะว่าตอนตอนที่ผมมาทำกลางคืน คือผมทำเป็นต้นท้ายๆ แล้วเขาเป็นยอดอ่อน คอเขาเหี่ยว คอตกเลย แล้วก็ผมก็เอาเชือกฟางเนี่ย มัดไว้ พันกับ ตัวเสาค้ำนะครับ ผ่านไปสองวันนะครับ เขาตั้งตั้งตั้งยอดขึ้นมาเลย ก็โอเคครับ แสดงว่า เสาเนี่ยมีมีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ช่วยได้เยอะเลยครับ ถ้าไม่มีเสาเนี่ยป่านนี้ก็คงจะไม่รอดแล้วก็ได้นะครับ แต่นี้ตั้งขึ้นมาสวยเลยฮะ ลายสวยด้วย ต้นที่สิบสามครับ เนี่ยฮะ ต้นนี้ก็สวยนะครับ ทิ้งใบใบบ้าง ต้นที่สิบสี่ก็โอเคครับ ต้นนี้ยังไม่ทิ้งใบ ก็ด่างสวยครับ หมดแล้วฮะ สิบสี่ ต้น ไว้อาทิตย์ที่สองผมมาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ ว่าแต่ละต้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง จะรอดหมดทุกต้นหรือเปล่านะครับ